ทุกคนผ่านมาแล้วนะคะหนึ่งเดือนนะคะ กับการจัดฟันของเรา นี่มีหลายคนถามมานะคะ เราใส่ยางสีม่วงนะคะ ทุกคน recap มาเล่าว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างดัดฟันใช้ชีวิตยากหลังจากที่เราใส่เหล็กใช่ไหม เราก็จะไม่ค่อยปวดนะ พอใส่ปุ๊บไม่ค่อยปวดพอรับได้ แต่พอตื่นเช้ามาปุ๊บโอ้โหคือสุดยอดเลยกินอะไรไม่ค่อยได้เลยคือเออไม่ได้เลย ต้องกินเส้นหรือว่าโจ๊กที่กินเข้าไปแล้วกลืนเลย แบบนี้ประมาณ สามถึงห้า วันไม่ไม่เยอะพอทนได้เออพอหลังจากผ่านไปใช่ไหมเราก็จะกินอะไรได้ตามปกติเลย แต่ว่าเราเนี่ยคือเรา ไม่ค่อยเคี้ยวอ่ะ คือเป็นอะไรไม่ค่อยเคี้ยวทำให้ท้องผูก เพราะเรากินแล้วเราก็ไม่ค่อยเคี้ยวอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่ชอบเวลาที่มีอะไรติดฟันเนาะแต่ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมที่เราต้องรับได้ ซึ่งทุกคนอย่าทำตามเรานะ คือกินแล้วต้องเคี้ยวนะคะ ทุกคนเคี้ยวแบบ เคี้ยวให้มันละเอียดนิดนึงอะไม่งั้นมันจะท้องผูกเหมือนเรานะคือมันต้องเสียค่ายาเพิ่มอะไรต่างๆนานาเลย ถ้าเราไม่เคี้ยว ใช่ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราเป็นก็คือ เหล็กบาดกระพุ้งแก้มหนักมากโอ้ไม่ไหวคือพอไม่ได้ใส่น้ำบาดเลยไปซื้อขี้ผึ้งที่เราเคยรีวิวไปอันนั้นมันช่วยแถมมีกลิ่นมิ้นท์คือจะช่วยให้เราดับกลิ่นปากได้ด้วย คือเลิศมาก ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ขี้ผึ้งหรือว่าเราไม่มี เราแนะนำให้ทุกคนกินน้ำเยอะๆก่อนนอน คือกินเข้าไปเลยกินน้ำเยอะๆทำให้ปากเนี่ยชุ่มชื้นตลอด เพราะว่ามันจะได้ไม่บาดปากมากเท่าไหร่เนาะทุกคนอย่าลืมแปรงฟันนะ ทุกคนต้องรักษาความสะอาดของฟันนะคะ ทุกคนเช้าเย็น หรือว่ากินข้าวเสร็จแปรงเลยกินข้าวเสร็จแปรงเลยอย่างนี้ก็ได้ถ้าทุกคนสะดวกยังไงก็ทำแบบนั้นนะคะ อย่าลืมแปรงฟัน เพราะว่าเวลาจัดฟันเนี่ยสิ่งสกปรกเนี่ยมันติดซอกฟันติดเหล็กข้างๆอะไรเงี้ยคือติดง่ายมากทุกคนอย่าลืมทำความสะอาดฟันให้ดี แล้วก็ไปหาหมอทุกเดือนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปหาหมอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาวอล์กให้ทุกคนดูด้วยนะว่าเราไปทำฟันใส่สีอะไรดียังไง ใช่สนุกแน่ <laughs> สนุกอยู่คนเดียวชอบคุย